ฮัลโหล สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ทีมเทพธิดา Channel กันอีกเช่นเคยนะ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม ตินตินติน Sims Mobile นะจ๊ะ เล่นเกม Sim Mobile กันก็คือวันอันนี้ก็จะเป็น เอ่อเกม มือถือนะ เกมซิมนะจ๊ะ ในเวอร์ชันเอ่อ เล่นได้บนมือถือหรือ iPad หรือว่าแท็บเล็ตนะจ๊ะ ก็คือมันจะสามารถพกไปได้ทุกที่ทุกแห่งนะจ๊ะเนาะ วิธีการเล่นก็ง่ายมากเลยนะวันนี้นะ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปที่นี่นะ เนี่ย พอเข้ามาเราอีกมาเนาะ ให้ระบุอายุเสร็จแล้วเราก็มา ตั้งชื่อตัวละคร นี่ตัวละครแล้วก็มาแต่ง หน้าแต่งตัวให้ตัวละครกันนะจ๊ะ นี่ดูมีใบหน้าให้เลือก แล้วก็ปรับได้ตามใจฉันตามอารมณ์นะ จะเอาหน้าสวยหน้าเป๊ะขนาดไหนปากสีอะไรผิวสีอะไรก็ปรับได้อย่างนี้เลยนี่เห็นไหม ตาสีเขียวสีแดงสีม่วง ไม่เนาะ ตาสีเขียว เหมือนคางคกแช่อิ่มนะ แล้วก็มีตาสีฟ้า ตาสีน้ำตาล นี่สวย แล้วก็ จมูกจะเอาแบบไหน นะ ปากจะเอาแบบไหนก็ได้ ตาแต่งหน้าแต่งตัวใบหู เสร็จแล้วเราก็ไปที่ body ก็จะเอาหุ่นแบบไหนก็เลือกได้นะ แล้วก็สีผิวจะเอาสีอะไรก็ปรับเลย จะเอาตั้งแต่สีกาแฟ <laughs> อุ้ยได้แล้ว เนาะ ปรับสีผิวนะ ใช้ whitening ชนิดไหนยี่ห้ออะไรเราก็ปรับ ตามนั้นเลยนี่ เอาขาว เอาเป็นนี่ เอาสีนี้ เอาขาวเท่าไหร่ปรับได้ตามใจชอบเลยนี่ แล้วก็มีเสาขาวสุดๆเนาะ เหลืองเหมือนผีต้องเหลืองอะไรอย่างนี้นะนี่ เอาสีนี้ด้วยกันนะ แล้วก็เลือกหุ่นว่าจะเอาหุ่นแบบนี้ X ไซส์อึมใหญ่เท่าไหร่ก็เลือกไปเลยจ้ะ ถ้าอยากได้อึมๆก็ดึง หน้าอกขึ้นมาอย่างนี้นะ ก็จะได้หน้าอกที่สบึมเพิ่มขึ้นเนาะ เสร็จแล้วก็ สไตล์ สไตล์ก็คือปรับแต่งนะจ๊ะว่าจะเอาผมทรงอะไรนี่เราก็เลือก ทรงไม่ได้หวีนะฮะ ทรงดัด คุณหญิงป้านะ ทรงแม่หญิงการะเกด ผมสั้นมัธยมนะจ๊ะ อุ้ย ทรงคุณ วันนี้ทรงคุณนายจ้ะ ไม่ใช่ทรงสั้นมัธยม สั้นมัธยมต้องทรงนี้นะจ๊ะ ผมแตกปลาย แล้วก็ผมเละ แบนเรียบ เหมือนรีดผมมานะจ๊ะ อันนี้ผม บ๊อบเทนะจ๊ะ บ๊อบเท ทรงคุณหญิงป้าก็สวยนะ สั้นๆ นี่นี่ทรงนี้ ทรงคุณหญิงป้าสวยมากเลย นี่ทรงนี้นะดูเป็นแม่หญิง รวบผม ทรงแอร์โฮสเตส นี่ทรง ฮิปปี้ อันนี้ทรงไม่ได้หวีผม นะนี่ก็คือทรง หน้าม้าหน้ามาตู่ อู้ทรงนี้ก็สวยนี่ทรงนี้ก็สวยนี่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 อุ้ยแต่ต้องเสียเงินซื้อเธอเอาทรงฟรีดีกว่า นี่เอาทรงนี้ทรงแม่หญิงกาลเกตนี่สวยแล้วดูเป็น แม่หญิงสวยนี่ดูสีสวยปะเนี่ยพี่ แล้วก็เลือกสีผมได้ว่าจะสีอะไรสีบรอนซ์จะเป็นฝรั่ง ฝรั่งเคผมสีน้ำตาลนะแล้วก็หรือว่าจะเอาผมสีดำครับ เอเชีย Asian look นะจ๊ะทรงเอเชีย แล้วก็ makeup ว่าจะ makeup ไหมแต่งหน้าแต่งตาแต่งปาก ตามใจฉันเลยจ้านี่นี่แต่งว่าจะแต่งเยอะแต่งน้อยนะเออ อู้ขอบตาดำสวยตากลมตรงแต่ต้องเสียเงินซื้อไม่ต้องซื้อนะจ๊ะเปลืองตังค์ เอานี้แหละเอาของฟรีนี่แหละเขียนขอบตาดำหรือไม่ไม่ใส่ก็ได้ตาโตแล้ว แล้วก็มีอ c เซสซอรี่ใส่ตุ้มหูใส่คอนะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็ไปเล่นกันเลย พอไปเล่นก็จะเข้าไปที่นี่จ้ะบ้านเราก็จะสร้างบ้านบ้านอันนี้คือบ้าน เข้าไปบ้านปุ๊บเราก็จะมีห้องเราก็สร้างห้องแล้วก็ซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้า แล้วก็ตรงนี้ก็คือเงิน เงินอันนี้เงินเหรียญ ได้จากไหนได้จากการทำงานแล้วก็ทำภารกิจเนาะโดยภารกิจเนี่ยจะเริ่มขึ้นตั้งแต่เลเวล สี่ที่เราจะไปที่อื่นได้เนาะไปทำงานแล้วก็เลเวลหกก็คือจะมีปาร์ตี้กับเพื่อนนะ เลเวลเจ็ดแต่งงานแล้วก็มีลูกนะเลเวลแปดก็คือทำงานอดิเรกนี่นี่สิบเอ็ดมีลูกพูดผิดนะจ๊ะเนี่ยสิบเอ็ดก็มีลูกได้นะแล้วก็สิบสองก็คือ Special Event ต่างๆที่จะให้มานะแล้วก็เลื่อนขั้นไปเรื่อยจนถึงเลเวลสิบหกนะจ๊ะตอนนี้ก็ ก็ทำเอ่อ อีเวนต์อยู่นะทำภารกิจอยู่แล้วก็เนี่ยก็คือทำไปก็คือ จะมีพลังงานอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ตรงแม่หญิงรูปแม่หญิงเห็นไหมตรงนี้นะ ตรงที่มีรูปสายฟ้านะเราก็จะทำเนี่ยจะเสร็จสิ้นภายในสี่ชั่วโมงแต่ว่าถ้าเราอยากเสร็จเร็วเราก็ไปช่วยตัวซิมเนี่ยทำคลิกไปเนาะแต่ก็พลังงานก็จะลดลงเรื่อยๆจนกระทั่งเหลือศูนย์นี่จะทำให้ดู นี่ อันนี้เจกำลังทำงานอดิเรกอยู่บ้านจ้าสามีไปทำงาน แม่หญิงการะเกดอยู่บ้านสามีไปทำงานนี่สามีเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสามีกัน นี่สามีอยู่ทำงานอยู่ โรงพยาบาลนี่เห็นไหมเป็น อยู่ที่ medical center นะจ๊ะแล้วก็ทำงานตอนนี้กำลังทำงานอยู่เหลืออีกห้าสิบแปดนาทีก็ทำงานเสร็จ แล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆให้เสร็จสิ้นภารกิจนะจ๊ะตรงนี้จะมีเปอร์เซ็นต์บอกจนถึงขั้น complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องราวที่เราจะเลือกนะ ซึ่งก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆนี่จ้ะอาชีพ ก็มีตอนนี้มีอะไรเนี่ย อืม And ambition work นะ แล้วก็มีทำแฟชั่น มีร้านกาแฟ เป็นทนาย เป็นหมอ เป็น นักร้อง นักดนตรี แล้วก็มีเป็นเชฟนะจ๊ะ นี่เราก็เลือกว่าเราจะทำงานอะไรเนาะ ก็มีความสัมพันธ์กับใคร ตรงนี้ช่องที่สาม แล้วก็ช่องที่สองก็คืองานอดิเรก นี่ แม่การะเกดเป็นภรรยาภริยานะจ๊ะ ตัวนี้ แล้วก็ ทำงานอยู่ใน medical center ก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆอะ ทีแรกจะไปทำงานอยู่ร้านกาแฟ เนี่ยเราก็ทำงานไปเรื่อยๆ แล้วพลังงานก็จะหมดไป ถ้าเราขี้เกียจเราก็ปล่อยให้ซิมทำตามเวลาที่กำหนดก็คือสิ อันนี้ สี่สิบแปด นาทีก็เสร็จเราค่อยมาดู นะ เราก็ไปทำภารกิจต่อไปเสร็จเราก็จะจะได้เงินมาเป็นเหรียญตัวนี้ เอาไปซื้ออะไร เอาไปซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้าน แล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้าแต่งให้ซิม นั่นเอง นี่ ไงว่าตายแล้ว อ้วกใส่ อ้วก อ้วกคืน นี่ แล้วก็ทำภารกิจ เห็นไหม ทำพอเราทำช่วยซิมมันก็จะเสร็จไวขึ้น อือฮึ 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 ตัวซิมมันก็จะพูดภาษาซิมจะฟังไม่รู้เรื่องหรอก บาบู บาบี้ บาบู บาบ้า บาบ้า อะไรของเขา สวัสดีจ้า นะ มาเล่นซิมกับเจ๊เรามา มันเป็นเพื่อนบ้านมา แอดเพื่อนบ้านมา อืม เห็นไหมก็จะเสร็จเร็วขึ้นถ้าช่วยทำ แต่เห็นไหมพลังงานก็จะหมดแล้วเนี่ยดูจะทำให้พลังงานหมดให้ดู อืม ตรวจหูคนไข้ อ๋อ เสร็จแล้ว เนี่ยพอเราได้จ็อบเสร็จเนี่ยเราก็จะได้อ่า เหรียญ ได้ เอ็กซ์ พี ได้แต้ม เอ่อ แต้มของอาชีพ แล้วก็แต้มของการตั๋วไปแลกเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านเนาะ อันนี้ก็คือถ้าเราดูโฆษณาเราก็จะได้เหรียญเพิ่ม ก็ดูไปจ้ะ ลองเดาๆไปจ้า นี่เจ๊ก็เล่นเดาๆนี่แหละ อ่านออกบ้างไม่ออกบ้าง นี่ไหม ดูไปจ้ะ เกมนี้เอาไว้เล่นหลังจากเกม อาร์ โอ วี นะ เกมนั้นหัวร้อน เกมนี้ไม่ค่อยหัวร้อนเท่าไหร่ เล่นชิวๆ นี่ พอเราทำ work เสร็จเราก็จะได้แต้มมา ห้าสิบสี่ เอ็กซ์ พี ได้เหรียญเพิ่ม แปดสิบเอ็ด เหรียญ Simoleons แล้วก็มี แต้มอาชีพ แล้วก็แต้มบ้านมา แล้วก็เก็บ เห็นปะ เงินเพิ่มขึ้นแล้ว วุบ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  นี่ เห็นไหม เงินเพิ่มขึ้นละ แล้วก็ภารกิจต่อไปก็ เนี่ยทำอีเวนต์เพื่อว่าเก็บตรงนี้อาชีพให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ได้ เจ็ดสิบสี่ แล้ว แล้วก็ให้ พ่อเดชทำงานต่อหรือหรือว่าขี้เกียจทำงานก็กลับบ้านเนี่ยกลับบ้านไปอ่ะพ่อเดชกลับบ้าน พ่อเดชกลับบ้านมาแล้วนี่ตอนนี้มีลูกอยู่สองคนตัวนี้เนี่ยล่ะอีตัว คนโตอยู่ในนี้พ่อเดชว่าไปอยู่ในป่าโอ้ตาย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 ลูกไปอยู่ในป่าอยู่อยู่นี่นะจ๊ะนี่นี่ลูกลูกลูกอยู่ในป่า อ่ะกอดลูกกอดลูกกอด กอดลูกสิเอา แม่กอดลูกโอ้ลูกน่ารักจังเลยลูกใครเนี่ยเหมือนลิงจังเลยโอ้ ทำไมไม่อยู่นอกบ้านล่ะลูกเข้าไป ไม่เอาไม่เข้าไม่เข้าหนูจะจับอึ่งอ่างอยู่แถวนี้ ไหนพ่อไม่เห็นอึ่งอ่างเลยกลับเข้าบ้านดีกว่าไหมไปดูลูกคนเล็กก็ได้มาทางนี้ลูกคนเล็ก อ่ะเลี้ยงลูกเลี้ยงลูก ลูกคนเล็กไหนไหนไหน baby อยู่เลยเนี่ยโอ้ ลูกคนเล็ก check on baby ไหมเออมาหยอกลูกหยอกลูก ลูกเป็นลูกชายนะแต่แบบ เตียงสีชมพูจ้าฟุ้งฟริงมาก จี้มาโอ้หยอกลูกเสร็จแล้วมา ฟีดนะป้อนลูกอันนี้เรียกลูกมากินข้าวอ่ะ นี่เรียกลูกมากินข้าวอ่ะป้อนข้าวลูกก่อนอ่ะ ป้อนอะไรนี่ต้มยำ ป้อนต้มยำไปเลยอืมเอากินกินเข้าไปเอา กินเข้าไปกินเข้าไป จะได้โตไวๆกินกินกินเอากิน แม่มันไม่สนใจเลยแม่มันทำอะไรเดินไปเดินมาดูดูดู ป้อนลูกป้อนลูก โอ้โหนะคะดูข้าวให้ลูกกินน่าจะเผ็ดมาน่าดูเลยอ่ะ ป้อนลูกเสร็จแล้วทำอะไรอีก ทำอะไร นอนไปนอนก่อนไหมไม่มีพลังงานเลยอ่ะนอน อู้ relax ก็คือพักผ่อนนะ relax with ก็คือจะนอน จะพักผ่อนกับใคร มีจ้าแต่หนังเรื่องบุพเพสันนิวาสจบนะ แล้วก็ woohoo with woohoo woohoo ก็คือ เดี๋ยวจะทำให้ดูว่ามันคือยังไงจ้ะเนี่ย woohoo with ว้าอ่านี่ ดูจ้ะ woohoo นี่ค่ะคือ woohoo วิ ไว้ตายแล้ว เอาพ่อกับแม่เอาพ่อกับแม่อยู่ไหนวิตายแล้ว ปล่อยปล่อยลูกไปค่ะ ดูค่ะวู้ฮู้ เออ ปล่อยลูกไว้ค่ะพ่อกับแม่ดูอยู่บน วู้กันอยู่นะจ๊ะนี่อ่าเรียบร้อยแล้ว ได้พลังงานเพิ่มมาหนึ่ง ถ้าไปอาบน้ำก็จะได้พลังเพิ่มนี่ถ้าอาบน้ำว้ายโป๊ะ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  ดูสิดูสองประเดชอาบน้ำดู ซิมโปซิมโป ก็อาบน้ำก็จะได้พลังเพิ่มนี่ ชาร์จพลังเพิ่มประจุเพิ่มเห็นไหม เพิ่มมา ห้านะ แล้วก็ อ่า answer answer nature's call ก็คือ ปวดอึค่ะ อึไปก็จะได้ พอเออก็คือขับถ่ายก็จะได้พลังเพิ่มมา นี่ ได้พลังได้แต้มเพิ่มด้วย อึ อืม ปวดอึแล้วอ่ะ พาลูก อันนี้กระโถฉี่อ่ะ พาลูกมาชิงชองอ่ะ มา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  อึ ดูลูกลิงอึ อู้หน้าเหมือนพ่อมันเลย เฮ้ย รอเหมือนพ่อมันเลย สวยเหมือนแม่ตั้งหากที่เรานี่กาลเกตก็เดินไปเดินมาอยู่กำลังทำ ภารกิจอยู่ โอ้ทำอะไรต่อดีโว้เตียงเน่า โอ้โห โอ้โหแป๊บเดียวเตียงเน่าเลยดูสิ ถ้าเตียงเน่าเราก็ต้องทำ เก็บกวาดเตียงโดยการจะทำซ่อมแซมนะ รีแพร์ซ่อมแซมก็จะเสียเงินไป เสียค่าซ่อมเตียงสิบเอ็ดเหรียญ มา ก็เนี่ยจ้ะเนาะ ภารกิจ ทีนี้สถานที่ก็จะมีอะไรบ้าง มี park มี Parkside แล้วก็มี Market Square เนาะ แล้วก็มี Waterfront แล้วก็ Downtown ซึ่งยังไม่ปลดล็อกตัวเลเวลสูงๆขึ้นไป Parkside ก็จะมีร้านกาแฟ ร้านเสื้อ แล้วก็มียิม ส่วนกีฬาไม่ใช่ยิมสิ ยิมกลางแจ้งเนี่ยเนาะ ให้ออกเอ็กซ์ไซส์ แต่ว่าในเวลาที่กำหนดก็จะสามารถออกกำลังกายได้ ทำภารกิจก็จะได้แต้มได้ เอ็กซ์ พี มาด้วยนะ รอ สามสิบเอ็ด วิ ว่างานเดี๋ยวรอก่อน รอก่อน เดี๋ยวพ่อเดชจะมาออกกำลังกาย ยี่สิบ วิ สำรวจพื้นที่ก่อน เนี่ยร้านกาแฟเนี่ยก็อันนี้ก็คือถ้าสมัครทำงานร้านกาแฟนะ มันจะเป็นหมอมาเป็นทำงานร้านกาแฟ ถ้าจะมาสมัครเนาะ แล้วก็มี อันนี้เป็นร้านเสื้อ ร้านเสื้อก็คือจะไปสุ่มเอา เสื้อราคาผ้าราคาแพง ซึ่งจะต้องใช้ พลอยชมพู ซึ่งเจ้มีไม่พอเนี่ย แต่ก็ถ้ามีก็คือมาสุ่มตรงนี้ได้นะ นี่เกมนี้แนะนำเติมเงินไหม แพงมากอะเติมเงินเกมนี้นะ แพงเวอร์วังมากก็ไม่น่าเติมนะ อ่ะ <laughs> จริงๆ อ่ะ เนี่ย exercise boost camp ก็คือแคมป์นี้ก็คือถ้าทำภารกิจหรือว่าอีเวนต์นี้เสร็จก็จะได้ เจ็ด ชิ้นส่วน home ได้ สองร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แล้วก็ อะไรเนี่ย Super Home Ticket นะจ๊ะ หนึ่ง ชิ้นนะ อ่ะ ลองมา start event ด้วยกัน ภารกิจพ่อเดชทำภารกิจนี้จะเสร็จภายใน สี่ ชั่วโมงนะ Let's go มาทำภารกิจเลย ให้เสร็จสิ้นภายใน สี่ ชั่วโมง เราก็ปล่อยทิ้งไว้ก็ได้ให้เขาทำ ดูดูพ่อเดชออกกำลังกาย ชุดออกกำลังกาย ว้าว เนี่ย โอ้ นี่มันชุดเล่นบาสนี่นะ ชุดออกกำลังกาย ชุดเล่นบาสมาเล่นโยคะ พระเจ้า โอ้โอ้โอ้เซเซเซมากุเตะ มา ทำอะไรกำแพงลอรี่ นี่ก็กดไปทำภารกิจ อืม ทำอะไร Returns for second อ่า ดู ดู ยืนดู อืม เนี่ยออกกำลังกายได้ไหมเนี่ย ไหนเครื่องออกกำลังกาย ไม่มีอ่ะ เอาไปคุยสาวด้วยโดนตบแน่เลยไปคุยสาวเลยดูสิ แม่กาลเกตไม่เห็นอย่าให้แม่กาลเกตรู้นะนี่ ไปคุยสาวอย่างนี้นี่ใช่ไหมว้ายพลังงานหมดแล้วโอเค ปล่อยให้เขาถ้าพลังงานหมดอย่างนี้เนี่ย เช่นอย่างนี้เนาะ เนี่ยถ้าพลังงานหมดเนี่ยเราก็สามารถ ซื้อขนมให้เขากินให้พลังงานเต็มก็ได้หรือว่าไม่ไม่ซื้อเปลืองตังค์เนี่ยก็ปล่อยให้เขาเล่นไปจนครบสี่ชั่วโมงจ้าแค่นี้แหละโอ้คุยสาวอยู่นี่ระวังแม่กาลเกตมาดึงหูนะเนี่ยโอ้ยดูสิ กลับบ้านไปดูแม่กาลเกตก่อน อืม เนี่ยแม่กาลเกตกาลเกตก็อยู่นี่นะเลี้ยงลูกนะจ๊ะอ่ะ นี่จะเป็นการอธิบายคร่าวๆนะอ่ะ ปล่อยให้สองคนทำภารกิจไปนะก็ถ้าสงสัยอะไรก็ถามได้ก็จะตอบได้เท่าที่ตอบได้นะถ้ามีข้อสงสัยประการใดเนาะสำหรับไลน์นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะปล่อยให้ครอบครัวสุขสันต์ อยู่ในบ้านแห่งนี้ก็ บ๊ายบายเราเจอกัน